วานนี้นะมีอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นอัมพาตเลยนะจมบาดาล
ค่ะ
แจ้งวัฒนะ
อืม
ท่านผู้ชมดูภาพหน่อยนะครับ ภาพมาฮะ อ้าว
โอ้
งูโผล่ซะด้วยเอาน้ำมางูโผล่อีกต่างหาก
เออน่ากลัวจัง คืองูก็หนีน้ำเหมือนกันไง
อ๋องูมันก็
นะ
ใช่ไหม
วันนี้ต้องแบบให้เขานิดนึงวันนี้เป็นวันสัตว์โลกนะคะ
มาสัตว์โลกงูมันเลยมาอย่างนี้เหรอ
เออค่ะ
แต่อย่าไปอยู่ใกล้นะเดี๋ยวงูฉก
ค่ะ
เราก็ไม่รู้งูพิษงูอะไรเอาห่างไว้ก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
นี่คนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปเจองูอีกต่างหากนะครับนอกจากจะกลัวไฟฟ้าดูดแล้วอะไรแบบนี้ งูมันจะฉกเอาให้นะครับแล้วก็บอกข้อความว่าน่ากลัวกว่าไฟฟ้าก็งูนี่แหละนะครับเดือดร้อนกันทั่วหน้า สภาพการจราจรที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับแม้ว่าวันนี้จะยังไม่มีฝนนะครับอันนี้ย้ำวันนี้ยังไม่มีฝนตกลงมาซ้ำแต่ดูสภาพจากเมื่อวานนี้โอ้โหเละ จมบาดาลครับที่ปากเกร็ดนนทบุรีและความสูงของระดับน้ำนะครับก็อันนี้อาจจะยังไม่ถึงฟุตบางจุดเนี่ยมันก็น้อยกว่า30เซนและบางจุดที่มันเป็นแอ่งมากๆเนี่ยมันก็ 30-40 เซนตลอดเส้นทางนะฮะรถเนี่ยไปได้กระดึบกระดึบกระดึบทีละนิดแล้วมอไซค์ไหมครับน็อกไปแล้วเข็น เห็นไหมครับเนี่ย ขาเข้าขาออกรถติดหนึบเลยนะครับนะช่องซ้ายนั้น เดินทางไม่ได้เพราะว่าน้ำมันขังมากนะครับ เสียช่องทางการจราจรไปช่องหนึ่ง
ค่ะ
ขณะที่บริเวณจุดกลับรถยูเทิร์นนะครับรถเองก็จอดเสียแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะบริการรถลากขายดิบขายดีครับ
นี่ไงนี่ไง
นี่มาแล้วรถลาก
อุ้ยนี่ขนาดรถสูงยังลากเลยแสดงว่ายังไงคะเนี่ยน้ำมันแรงมากอย่างนี้เนาะน้ำกระเพื่อม
เมื่อวานนี้ว่าสูงมาก
สูงมาก
สูงมากนะครับแล้วเครื่องมันคงน็อกแบบนี้ไปต่อไม่ได้ต้องบริการรถลากแบบนี้ครับ
ค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องนะครับนะที่พักอาศัยอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับเมื่อวานกับวันนี้ดูภาพเมื่อวานนี้น้ำท่วมเห็นไหมครับมาวันนี้นะโอ้โหดูสิฮะ สกปรกเลอะเทอะเปื้อนไปหมดเลยครับแห้งแล้วแต่ดูขี้ลงขี้เลนขี้โคลนขยะสกปรกเหลือเกินชาวบ้านก็ลงมาสำรวจก่อนแล้วก็นะครับก็เอาไม่เป็นไรเข้าใจครับภัยธรรมชาติฝนมันตกแบบนี้ก็ทำความสะอาดกันไปล้างโน่นล้างนี่ล้างรถอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยังไม่มีใครยังไม่มีฝนตกลงมาก็จริงแจ้งวัฒนะแต่ว่าต้องเตือนก่อนนะครับใครที่จะใช้เส้นทางนะครับบนท้องถนนเนี่ยมันจะมีน้ำท่วมเนี่ยนะครับมาจากเมื่อวานนี้อยู่ยังคงเหลืออยู่แจ้งวัฒนะขาออกนะครับบางจุดอาจจะลดลงไปแล้วนะครับบางจุดอาจจะยังคงมีอยู่ตามภาพที่เห็นเพราะฉะนั้นหลายคนตอนนี้ก็เรียกประกันภัยมาตรวจสอบรถแล้วนะครับและบางส่วนก็เอารถลานั้นออกมาทำความสะอาดเพราะฉะนั้นจะเดินทางไปไหนเช็คเส้นทางดีๆครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8